สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวชุดน้ำปิด สอง ตอนจากแบรนด์ OCPC ครับ สำหรับแบรนด์ OCPC ตัวนี้ครับ ก็นำเข้าโดยบริษัท Connect ไอ ที นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นชุดน้ำปิดแบบ สอง ตอนครับ ในชื่อรุ่นว่า Turbo Cool บี พี สองสี่ศูนย์ ก็ สองสี่ศูนย์ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรขนาดของหม้อน้ำนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับ ตัวนี้น่าสนใจมากนะฮะ Design by Bitspower ใครหลายคนที่ตกแต่งคอมพิวเตอร์แล้วก็ชื่นชอบการเล่นชุดน้ำนะครับ จะรู้จักกับแบรนด์ Bitspower เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละเหมือนเป็นการร่วมกันระหว่าง OCPC แล้วก็ Bitspower ในการออกแบบดีไซน์นั่นเองครับ เอาละก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวกล่องแล้วก็ตัวสินค้ากันครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวไปประกอบ test กันครับ เอาละครับ ก็อันนี้คือตัวกล่องนะครับของ OCPC นะฮะ แล้วก็ชื่อรุ่นจะอยู่ด้านล่าง อ่านยากพอสมควร Turbo Cool High Performance All in One CPU Cooler มันก็คือชุดน้ำระบบปิดนั่นเองนะครับ และที่ผมอยากให้เห็นนะฮะ ด้านบนตรงนี้ที่เราบอกไปตอนต้น นี่ Design by Bitspower แล้วก็อันนี้ชื่อรุ่นครับ บี พี สองสี่ศูนย์ นำเข้าโดยบริษัท Connect ไอ ที อ่า ถ้าเห็นโลโก้สินค้าแบบนี้นะฮะ ก็คือบริษัท Connect ไอ ที นะครับ และตรงนี้ครับด้านล่าง มันรองรับเรียกได้ว่า RGB Sync เนี่ย แทบจะทุกแบรนด์เลยนะครับ ASRock เอ็ม เอส ไอ ASUS Gigabyte นะฮะ รองรับหมด แล้วก็ที่สำคัญครับเป็น RGB Sync ของตัว Bitspower ด้วยนะครับ โลโก้นี้ อ่า เป็นส่วนของ Bitspower นั่นเอง ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดสเปค นี่ รายละเอียดสเปค เรื่องของขนาดเนาะ ความยาวหม้อน้ำ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ตามขนาดพัดลม และความหนา ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนความสูงของบล็อกก็คือ ห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความยาวของสายยางนะฮะ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ก็ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป ที่สันกล่องตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมและปั๊มน้ำนะฮะ เอาหลักๆพัดลมเนี่ยรอบสูงสุดคือ หนึ่งพันแปดร้อย รอบบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดคือ แปดร้อย รอบนะ นี่ นี่คือรอบพัดลม อ่า fan power หนึ่งจุดห้า วัตต์เท่านั้น รองรับการใช้งานแบบ ARGB นะฮะ พอร์ตเชื่อมต่อเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ pin Airflow เยอะทีเดียวนะฮะ สี่สิบสี่ ซี เอฟ เอ็ม เลยนะครับ ส่วนความดังเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบแปด เดซิเบลนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของตัวปั๊มครับ ปั๊มก็กินไฟแค่ สามจุดหก วัตต์เท่านั้นนะฮะ เชื่อมต่อแบบ สาม พิน รอบปั๊มสูงสุด สองพันห้าร้อย รอบ ต่อนาทีนะฮะ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็นี่คร่าวๆนะ ตัว radiator เป็นแบบอลูมิเนียม อืม รองรับครับ รุ่นใหม่สุดคือ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ยังไม่รองรับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะสำหรับแพ็กเกจที่ผมได้มาตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ลองติดต่อสอบถามไปที่ Connect ไอ ที ดูว่ามีขาซ็อกเก็ตให้ไหมหรือมีจำหน่ายแยกไหมนะในส่วนของ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นนี้จริงๆนะครับณวันที่ถ่ายทำเนี่ยยังไม่มีตัวที่เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่แน่ใจว่าตอนที่ปล่อยคลิปเนี่ยจะมีรุ่นที่เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ แถมมาให้แล้วหรือยังนะครับ ก็ประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันเลยครับ นี่คือลักษณะของตัวพัดลมนะครับ ไฟจะเป็นลักษณะวงแหวนพร้อมกับดีไซน์แบบเหมือนเป็นเพชรเลยนะฮะ มันจะวุบวับหน่อยนะครับ ไม่ได้เรียบนี่สองตัวเหมือนกันนะครับ รอบสูงสุดอย่างที่บอกไป หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ต่ำสุดก็คือ แปดร้อย รอบนะครับต่อนาที ขนาด สิบสอง เซน ดูด้านข้างความหนาก็เป็นมาตรฐานนะฮะ ไฟวงแหวนก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น ใสๆแบบนี้ทั้งหมดนะครับที่เป็นไฟ ใบเป็นแบบใบทึบนะฮะ แล้วก็โลโก้อยู่ตรงกลาง OCPC เราให้ดูใกล้ๆนะ ในส่วนของวงแหวนครับ นี่ แล้วก็มียางรองทั้ง แปด มุมเลยหน้าหลังสีดำครบ อืม ชิป อ่า นี่ฮะ ส่วนสายเนี่ยก็จะมี สอง แบบเนาะ คือถ้าเกิดพัดลมที่มันมีไฟมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็จะเป็นไฟ ARGB ชุดหนึ่งแล้วก็ สี่ พิน พี ดับเบิลยู เอ็ม ชุดหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อไฟเลี้ยงแล้วก็เชื่อมต่อ control ไฟ ARGB นั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของพัดลมต่อไปครับ เป็นชุดหม้อน้ำ นี่คือชุดหม้อน้ำ ขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร ความยาวเนี่ยมันจะเกินมานิดนึงเนาะก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตร ส่วนความกว้างเนี่ย ความกว้างตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร จะเท่าพัดลมเป๊ะเลยนะครับ ความหนา ยี่สิบเจ็ด มิล นี่ อ่า ความยาวสายยางหุ้มสายถัก อย่างที่บอกไปก็คือ สามร้อยห้าสิบ มิล ก็ไม่ได้ยาวหรือว่าสั้นเกินไปนะฮะ เหมาะกับเคส Mid Tower กำลังดีเลยนะฮะ และนี่คือดีไซน์ของ ตัวบล็อก นี่ ก็มันจะขึ้นไฟเป็นแบบว่าแนวลึกๆเนาะ ถ้าเราได้ดูตามกล่อง ตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ เหมือนจะหมุนได้แต่มันหมุนไม่ได้ มันเป็นดีไซน์เฉยสวยนะ ลักษณะเหมือนแบบจะเป็นแบบแนวออกเป็นเพชรอ่ะ อืม มันจะมี texture หน่อยเห็นป่ะ เป็นรอยตัด นี้ เออ แล้วก็ สายยางนี้มันก็หักได้นะครับ เนี่ย บิด หยิบปั๊บ นี่ ตรงนี้หน้าสัมผัสนะฮะ จริงๆแล้วมันจะถูกฉาบมาด้วยซิลิโคน แต่ตัวเนี้ยถูกทำการทดสอบมาแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นในกล่องเนี่ยในแพ็กเกจก็จะไม่มีแถมซิลิโคนนะฮะ ก็จะถูกฉาบมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีการเคลือบนะฮะ ก็เป็นแบบทองแดงแบบนี้เลย สายเชื่อมต่อนะฮะ ก็จะต้องมี ARGB ครับ ARGB แล้วก็เป็น สาม pin แล้วก็ power SATA อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็ สาม สายเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆนะฮะของตัว OCPC Turbo Cool บี พี สองสี่ศูนย์ ครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งและทดสอบกันเลยครับ
เอาล่ะ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งตัว CPU Cooler นะฮะ OCPC Turbo Cool บี พี สองสี่ศูนย์ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ อย่างที่เห็นครับ ก็จะมีในส่วนของไฟที่พัดลม สอง ตัวนะฮะ เป็นลักษณะวงแหวน แล้วก็ ไฟที่ตัว CPU Block ด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสเปคที่เราจะใช้ทดสอบกันดีกว่านะครับ ในส่วนของ CPU เนี่ยเป็น Intel Gen สิบเอ็ด เนาะ i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ครับ ตัวนี้เป็น แปด Core สิบหก Thread ทุกอย่างเป็น auto อยู่นะตอนนี้นะฮะ เมนบอร์ดครับ Gigabyte ครับ Z สี่เก้าศูนย์ AORUS Master ครับ Memory ครับ ตัวนี้เป็น สิบหก กิกนะ bus สามพันสองร้อย ดี ดี อาร์ โฟร์ ติดตั้งแบบ Dual Channel นะครับ จากแบรนด์ Colorful แผงละ แปด กิกนั่นเองนะครับ ติดตั้ง สอง แผงด้วยกันนี่สองและ สี่ นะฮะ การ์ดจอเนี่ยเราไม่ได้ใช้การ์ดจอแยกนะครับ เนื่องจากเราจะ test เรื่องของ CPU ล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็น Intel UHD Graphics เจ็ดห้าศูนย์ นะ เออถ้าเกิดเป็นตัว Gen สิบสอง เนี่ยจะเป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้ว การใช้พลังงานนะตอนนี้ CPU ก็วิ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราทำการ capture อยู่นะ จอขนาด สอง เค ด้วยกัน ความร้อนตอนนี้ สามสิบ กลางๆ ในส่วนของ Core Temp กินไฟไป ประมาณ สามสิบ วัตต์ นะ ยังไม่ได้โหลดอะไรมากมาย นี่อุณหภูมิครับ ของ Hardware Monitor ก็ประมาณ สามสิบ กลางๆ ขึ้นขึ้นลงๆ นะ ดูการใช้พลังงานกี่วัตต์ ยี่สิบสามสิบ วัตต์เหมือนกันนะครับ ก็ใกล้เคียงกันครับ Core Temp กับ Hardware Monitor โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของประสิทธิภาพการระบายความร้อนนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถเชื่อมต่อไฟ ARGB ได้หรือว่าร่วมกับ Mainboard Sync ได้ทุกแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราใช้ Gigabyte เนอะเราก็ใช้ RGB Fusion ของทาง Gigabyte เลย อันนี้เป็นซอฟต์แวร์สำหรับปรับจูนเรื่องของแสงสีล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้เป็นโหมด Cycle ซึ่งตัว RGB Fusion สองจุดศูนย์ เนี่ยใช้งานง่ายมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีโหมดอะไรที่ซับซ้อนเนี่ย การปรับ control ก็มีเท่านี้เลยนะครับ สามารถเลือกให้เป็นไฟแบบนิ่งๆได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ สามารถกรอกค่าสีเองได้นะครับ เออ แล้วก็เซฟให้เป็นสีที่ชื่นชอบ นะแต่อันนี้เป็นสี preset ที่เขามีไว้ให้นะครับ อ่า แล้วก็โหมดอื่นๆมากมายเลยนะครับ เปลี่ยนสีได้ครับ โอเค นี่ flash พริบครับ double flash ฮะ สามารถปรับตาม music ได้ อ่ะ random ได้ ดูซิ random นี่ อ่า โอเค เราเปิดเป็น static ให้ดูฮะ ตอนเนี้ยมันจะมีไฟที่อยู่ตรงขอบเคส ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวเคสเนี่ย เนื่องจากว่ามันเชื่อมต่อแบบ ARGB ร่วมกับ Mainboard Sync ได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถปิดโหมดได้ เดี๋ยวผมลองปิดโหมดของตัวเคสให้ดูนะ นี่ครับ ตอนนี้ผมปิดไม่ให้มัน control ร่วมกับ Mainboard Sync แล้วในส่วนของเคสนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเคสที่แบบว่ามีไฟ ARGB เนี่ย ก็สามารถปรับให้มันใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับแยกให้ดูนะว่าเคสตอนนี้มันถูกแยกออกจากตัว CPU Cooler แล้ว ก็จะสังเกตว่ามันก็จะเป็นปุ่มกดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลือกเป็น preset ที่ทางตัวเคสเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนลูกเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ อ่า ก็มีหลากหลายสีนะฮะ แต่ต้องเป็นแบบปุ่มกดนะครับ one way นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมเปิดให้เป็น Mainboard Sync เหมือนเดิมนะครับ ก็กดค้างครับ อ่า เราเปิดให้เป็นโหมด Cycle แล้วกันนะฮะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของประสิทธิภาพการระบายความร้อนกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง run เลยนะฮะ แบบเดิมๆแล้วกัน ลองดูครับ ปั๊บ ตอนนี้ประมาณ สามสิบ ต้นๆนะ อุณหภูมิห้องตอนนี้นะฮะ ยี่สิบแปดจุดห้า องศานะครับ ทุกอย่างเป็น auto นะ ตอนนี้ไฟ หนึ่งจุดสามสอง โวลต์ครับ พลังงาน สองร้อย วัตต์แล้วนะครับ ประมาณ หกสิบ ปลายๆถึง เจ็ดสิบ นะ โดยเฉลี่ยนะ มาดูฮาร์ดแวร์ hardware monitor เจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ โดยรวม ดีดไป เจ็ดสิบสี่ สูงสุดนะครับ กับไฟ หนึ่งจุดสาม เออ ก็โอเคนะ ใช้พลังงานไปประมาณ สองร้อย วัตต์ สิ่งที่อยากจะบอกเลยคือ ไม่รู้สึกถึงเสียงที่รบกวนเลย อันนี้จริงๆ ปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้รอบพัดลมสูงๆ หรือว่าชุดน้ำปิดนะครับ รอบสูงๆ เนี่ย เวลามันทำงานหนักๆ CPU เริ่มทำงานหนัก เริ่มมีความร้อน รอบพัดลมมันจะหมุนสูงขึ้น เราจะได้เสียงเหมือนแบบว่าวืดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่เป็น ไม่มีเสียงรบกวน เงียบมาก อุณหภูมิน่าจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆ เนาะ นี่ มีดีดๆกระชากขึ้นไป เจ็ดสิบแปด ด้วยนะครับ ตัวนี้ แปด core สิบหก thread เลยนะ สูงสุดมันขึ้นไป แปดสิบ ก็จริง แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นกระชากขึ้นไปนะครับ จริงๆอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆ ทีนี้เรามาลองดูตัว Easy Tune ของเขาดีกว่า ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ย Overclock ไม่เป็นไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการ Overclock นะครับ เราจะใช้โหมด Preset ของตัวซอฟต์แวร์เลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี Eco Default แล้วก็ โอ ซี นะฮะ ตอนเนี้ยเมื่อกี้ที่เรา test คือ Default แบบเดิมๆ เรามาลอง โอ ซี ดูฮะ ตอนนี้เปิดโหมด โอ ซี นะฮะ สังเกตครับ ไฟขึ้นไป หนึ่งจุดสี่แปด โอ้ย ห้าจุดสอง กิก แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ run นะ อุณหภูมิมันยังไม่ขึ้นนะ โห เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ นี่โหมด โอ ซี นะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน ผมคิดว่าก็สามารถปรับ overclock ดันไฟได้อยู่นะครับ แต่เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันดันไปถึงที่เท่าไหร่นะ ไปดูฮะ ก็ใครที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการปรับจูน overclock ผมว่าตัวเนี้ยปรับดันไฟปรับ core clock ได้สบายครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดสี่ห้าสอง กับพลังงาน สองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค อุณหภูมิพุ่งปี๊ดครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่เท่าไหร่แล้ว นี่เมื่อกี้มันกระชากไปถึงร้อยด้วยนะ ตอนนี้ เก้าสิบ องศาโดยประมาณนะ แต่ว่าที่ core temp เนี่ย น่าจะอยู่ แปดสิบ ปลายๆนะครับ ก็ใกล้เคียงกันครับ เออ แต่ไฟ หนึ่งจุดสี่ห้า เลยนะ ตอนนี้บาง core ไปถึงร้อยแล้วนะ บาง core นะ ไฟยัง หนึ่งจุดสี่ห้า นะ เออ ก็ใครที่มีความรู้ในการปรับจูนเนี่ย ก็อาจจะลดไฟดัน core clock อะไรอย่างนี้ได้ ไม่น่ามีปัญหานะฮะ แต่เนี้ยเริ่มมีความร้อนสะสมดันขึ้นไปถึงร้อยบ้างแล้วนะ แต่อย่าลืมนะครับ ไฟมันขึ้นเยอะมากนะฮะ อ่ะ เรา มันมีโหมด Eco ลองโหมด Eco หน่อยไหม ตอนนี้ครับผมเปิดมาที่โหมด Eco แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้พลังงานกันว่าเดิมๆเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ ยังไม่ได้โหลดอะไรมาก ไฟ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวรอมันนิ่งนะ นะครับ ก็ในส่วนของการใช้พลังงานเนี่ยยังไม่ได้มีการโหลดอะไรเยอะนะฮะ ประมาณ สี่สิบ วัตต์ ส่วนไฟเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง อุณหภูมิประมาณ สามสิบ ปลายๆถึง สี่สิบ องศานะฮะ อ่ะ เราลองมารันเลยดีกว่า ไฟก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดใช้ default หนึ่งจุดสาม กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมด โอ ซี หนึ่งจุดสี่ห้า เลย โอ้โห ความร้อนนี่สบายๆนะ ในโหมด Eco ก็สำหรับรอบพัดลมเนี่ย ใครที่อยากจะปรับให้มันรอบเต็ม หรือว่าวิ่งตามอุณหภูมิ ความเร็วรอบตามอุณหภูมิเนี่ย ก็สามารถไปเซตได้ที่ BIOS อุณหภูมิประมาณ หกสิบ กลางๆครับ เออ ไฟ หนึ่งจุดสอง ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ใช้พลังงานไป หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าวัตต์ เกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเป็น default เนี่ย สองร้อย วัตต์ และถ้าเป็น โอ ซี เนี่ย สองร้อยหกสิบ วัตต์ เออ ในแต่ละโหมดนะของทาง Aorus Easy Tune นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครที่กำลังมองหา CPU Cooler ในระบบแบบชุดน้ำปิดแบบนี้ สอง ตอนแบบนี้นะฮะ ที่ต้องการแสงสี ปรับลูกเล่นได้ ใช้เมนบอร์ด sink ได้ รวมไปถึงประสิทธิภาพที่สามารถช่วยในการ overclock ได้ ดันไฟได้ ดัน core clock ได้ และที่สำคัญครับ เงียบมาก ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ กับ OCPC TurboCool บี พี สองสี่ศูนย์ ครับ
จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวชุดน้ำปิดจากแบรนด์ OCPC ในรุ่นของ Turbo Cool บี พี สองสี่ศูนย์ นะครับ ก็ใครที่สนใจราคาประมาณ สามพัน กลางๆ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านที่มีจำหน่ายนะครับ เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Connect ไอ ที นะฮะที่ส่งสินค้ามาให้เราได้รีวิวครับ ใครที่ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับผม